ตอนนั้นน่ะตัดสินใจที่จะไปทำงานบริษัทก่อน เพราะว่าต้องการหาประสบการณ์เพิ่ม อยากจะรู้ว่าเวลาเราทำงานน่ะที่เป็นระบบบริษัทจริงๆอ่ะ ภาวะการกดดันเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าเรากลับไปทำงานที่บ้านเลยหรือไปช่วยที่บ้านเลยอ่ะคือเป็นลูกเจ้าของอ่ะ มันก็จะไม่ได้รับ feedback อะไรที่มันตรง หรือเราอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้น สวัสดีครับโค้ชวิน Bravo ครับ ผมมาทำงานบริษัทมาก่อน มีทำธุรกิจส่วนตัวด้วย ตั้งแต่ตอนเรียนเลยอะผมเริ่มสอนพิเศษผมเป็นคนชอบสอนภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วก็มีได้ลงมือทำแบบเปิดโรงเรียนสอนในช่วงที่แบบหลังจากเรียนจบเนาะเราก็ทำงานประจำไปด้วย งานประจำสอนมันอยู่ตัวแล้ว ก็มาหันมาอีกอันนึงเป็นเกี่ยวกับธุรกิจซักรีดใต้คอนโดอะไรเงี้ย พอมันอยู่ตัวก็เรียนต่อปริญญาโท ทุกอย่างเนี่ยก็ยังมีงานประจำอยู่ เมื่อก่อนป๊ากับหม่าม้าค้าขายพวกน้ำมันเครื่อง ซึ่งที่บ้านก็เป็นตัวแทนของน้ำมันเครื่องแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยหม่าม้าก็ได้สร้างแบรนด์ของที่บ้านขึ้นมาขายส่งออกด้วย อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่บ้านที่จริงๆแล้วเราก็สามารถกลับเข้าไปที่บ้านไปช่วยเหลือที่บ้านว่าจะขยายธุรกิจยังไงต่อได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะตัดสินใจที่จะไปทำงานบริษัทก่อน เพราะว่าต้องการหาประสบการณ์เพิ่ม อยากจะรู้ว่าเวลาเราทำงานน่ะที่เป็นระบบบริษัทจริงๆอ่ะ ภาวะการกดดันเป็นยังไง หรือการเข้าหาคนเรามีการรองรับอารมณ์แบบไหน เราอยากเติบโตเนาะ ถ้าสมมติว่าเรากลับไปทำงานที่บ้านเลยหรือไปช่วยที่บ้านเลยอ่ะคือเป็นลูกเจ้าของอ่ะ มันก็จะไม่ได้รับ feedback อะไรที่มันตรง หรือเราอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้น ก็เลยเลือกที่จะเข้าไปทำงานประจำทำงานประจำอะครับ ผมรู้สึกว่าเจอคนที่ดีมากๆ เจอหัวหน้าที่แบบมีประสบการณ์มากๆ มันก็เลยทำให้วินอะ ได้เรียนรู้จากเขาเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับลูกค้าหรือว่าการดีลงานการภายใน รู้จักการวางตัวว่าถ้าเรามีลูกน้องเราควรทำแบบไหน แล้วถ้าเราเป็นลูกน้องเราควรทำหน้าที่ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ คนรวย อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากเป็น ฉันคือประธานบริษัทไงล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากที่จะ ลงมือทำ อะไรหลายๆอย่าง ทำธุรกิจเองลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยศึกษา เพราะว่าอยากมีเงิน อยากซื้อของอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ บางทีเราอยากใช้ซื้อของฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ย รู้แหละว่าเป็นของฟุ่มเฟือย การที่แบบว่าเอาเงินเก็บมาหรือว่าเงินที่บ้านให้มาอะไรเงี้ยใช้อ่ะมันรู้สึกว่าไม่ควร แต่ถ้าสมมติว่าของฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยวินรู้สึกว่า วินต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เราถึงจะกล้าซื้อ โดยส่วนตัววินมองว่าเงินสำคัญเหมือนกันเพราะเป้าหมายแรกของวินก็คือเรื่องของเงินเนาะตอนนั้นความคิดของวินคือเงินมันสามารถทำให้มีความสุขได้วินก็เลยคิดว่ามันสำคัญ แต่พอวินได้เรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นวินก็เลยมองว่าจริงๆแล้วอะเงินมันแค่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราได้สบายทำให้เราได้ซื้อความสุขได้แต่เงินก็ยังไม่ใช่ทุกสิ่ง เพราะจริงๆแล้วความสุขที่ยั่งยืนหรือความสุขที่เราสามารถหาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ยังมีอีกเยอะก็เลยมองว่าเงินสำคัญที่ช่วยทำให้ชีวิตเราสบายสะดวกสบายขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้สำคัญมากสำหรับชีวิตขนาดนั้น ตอนแรกอะคิดว่าพอมันมีเงินเก็บมาถ้าเราไปลงทุนที่แบบว่าซื้อหุ้นแล้วปล่อยให้หุ้นมันขึ้นอะมันใช้ระยะเวลานานแล้วถ้าสมมติเงินต้นมันน้อยอะครับกินแค่ดอกเบี้ยหรือว่าการเติบโตต่อปีปันผลเนี่ยมันน้อยมากอะอาหารมื้อนึงก็หมดแล้วอะก็เลยมาศึกษาเพิ่มว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างไหมที่แบบว่าต้นทุนน้อยแต่ได้ผลตอบแทนเยอะก็จะมีเนี่ยแหละ forex ก็คือการเทรดแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าพอดีหัวหน้าเก่าอ่ะเขาก็เกษียณพอดีครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ววินรู้สึกว่าเฮ้ยวินได้เรียนรู้และพัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วตรงเนี้ยมัน comfort zone แล้วมันน่าจะ ออกมาได้แล้วแล้วก็มาศึกษาการเทรดอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งใจลงมือทำจริงๆตอนนั้นเห็น Bravo จากโค้ชฟิล์มเลยคือโค้ชฟิล์มอะไลฟ์หน้าเพจเนาะแล้วก็โค้ชฟิล์มสวยแล้วก็มีการทักอาจารย์เต้ยไปส่วนตัวด้วยนะว่าอยากเรียน private มากเลยคือตอนนั้นคือแบบพร้อมมากๆเลยแบบอยากที่จะทำได้แบบอาจารย์เต้ยอะไรอย่างเงี้ยอีกเหตุผลหนึ่งอะที่ตัดสินใจมาอยู่ในอาชีพเทรดเดอร์เนาะเวลาเราทำธุรกิจไปครับมันจะมีอันนึงที่เราจะต้องเจอคือปัญหาเรื่องของคนบางทีเราต้องใช้ให้เขาต้องทำเหมือนแบบยืมจมูกคนอื่นหายใจเพราะว่ามันเป็นงานบริการอะมันเป็นงาน service ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีพนักงานในการทำอะไรต่างๆปัญหาที่ผมเจอมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนด้วยเรื่องของการจัดการด้วยของพนักงานอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผมมองเห็นว่าถ้าผมดึงทุกอย่างกลับมาแล้วผม control ได้มันจะดีกว่าไหมการเทรดนี่แหละมันเหมาะกับผมมากๆเลยเพราะว่าผมเป็นคนกดเองผมคุมทุกอย่างได้ด้วยตนเองเลยแล้วผมไม่ต้องให้ใครทำอะไรให้อะคือผมทำของผมเองได้ 100% ก็เลยตัดสินใจ ที่จะเลือกการเทรดนี้ ควบคุมตัวเองอย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันอยู่ที่มือเราและการตัดสินใจของเราหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์จะดีไม่ดีอ่ะอยู่ที่ตัวเราหมดเลยเพราะเราเป็นมนุษย์เนาะ มีความโลภแพ้ไม่เป็นบ้างกดเทรดไปอ่ะแล้วพอมันใกล้ถึง TP เลื่อน TP ออกเพราะว่าเราโลภเราอยากได้มากกว่านี้ปรากฏมันเกิดความเสียหายเยอะถ้าเราทำแบบนี้ทำนิสัยแบบนี้หรือว่าทำไม่เป็นระบบมันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเทรดเดอร์ เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เราจะสามารถจัดการได้ พวก mindset เหล่านี้วินมาได้จากการที่อยู่กับอาจารย์เต้ยบ่อยๆ อยู่กับทีมโค้ชหรือว่าจะเป็นแคมป์ของ Bravo ที่มีการสอดแทรก mindset ตลอด หรือแม้กระทั่งในไลฟ์อาจารย์เต้ยหรือพี่ฟิล์มเนี่ยที่ตอนนั้นผมดูอะบอกตลอดว่าคำนวณความเสี่ยงดีๆนะทำตามแผนนะ แต่ตอนนั้นอะมันเหมือน เราจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆ จนมาเจอกับตัว อ๋อเราเป็นแบบนี้ แล้วเรายอมรับว่าเราโลภว่ะ เราต้องยอมรับเนาะพอเรายอมรับเสร็จปุ๊บอะมันถึงจะหาทางแก้ได้ นี่คือทางรับมือของผมนะ การที่ต้องพูดต่อหน้าคนวินจะรู้สึกกลัว รู้สึกสั่นมากๆเลยเราก็รู้สึกเป็นกังวลว่าเราจะพูดรู้เรื่องไหมเราจะพูดให้เขาเข้าใจได้หรือเปล่าสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมเลยการพูดกับคนอื่น อาจารย์เต้ยอ่ะให้โจทย์มาเรื่อยๆโดยที่วินไม่รู้ตัวขึ้นไลฟ์ซิเตรียมอันนี้นะวินทำนู้นทำนี้นะอาจารย์เต้ยเหมือนจะมี section ให้พวกเราแบบได้เรียนรู้พัฒนาการพูดไปเรื่อยๆเหมือนอาจารย์เต้ยจะเห็นอะไร ในตัวพวกเราว่าเฮ้ยคนนี้อยากต้องเพิ่มตรงไหนหรือขาดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เต้ยก็จะให้โจทย์มาแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอาจารย์เต้ยกำลังพัฒนา skill เราด้านนั้นอยู่ ตอนแรกอะเป้าหมายของวินนะครับที่ทำเลยอะคือเงิน แต่พอได้ลองทำเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายตัวเองให้มันชัดเจนมากขึ้นอะ จริงๆวินลองถามตัวเองแล้วว่าเราเทรดไปเพื่ออะไรหรอแล้วเรามีเงินไปเพื่ออะไรหลักๆเลยคือ ครอบครัววินอยากมีเวลาอยากที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่คือมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็เราสามารถ support ได้ก็คือพร้อมที่จะช่วยเหลือ ทุกคนได้พอเข้ามาทำใน Bravo ครับเป้าหมายนอกจากเงินเนาะมันเริ่มเปลี่ยนมาจากเงินแล้วพอมันถึงแล้วไงต่อล่ะก็เลยมาถามตัวเองว่าแล้วจริงๆแล้วมันคืออะไรมันคือความสุขที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวความสุขที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคือความสุขที่ได้เอามาแบ่งปันให้แบบคนที่อยากทำอาชีพเทรดเดอร์เหมือนกัน เทรดได้เหมือนกันแค่นั้นเลยเราอยากที่จะพัฒนาแบ่งปันในสิ่งที่เราทำได้อะให้กับ คนที่อยาก มีอาชีพเทรดเดอร์เหมือนกับพวกเราอะถ้าเราออกมา แบ่งปันถ้าเรามาเป็นโค้ช เราสามารถแชร์ในสิ่งที่เราเคยผ่านมาให้กับคนคนหนึ่งแล้วเขาอะสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ เขาอาจจะเทรดได้เลยแล้วเขาช่วยเหลือครอบครัวได้ช่วยเหลือสังคมได้มันรู้สึกว่าว้าวสำหรับวินมันรู้สึกเติมเต็มทำให้วินมีความสุขที่จะ เป็นโค้ชหรือแบ่งปันอะ คนที่อยากจะมาเป็นอาชีพเทรดเดอร์ข้อดีคือมันสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองหมดเลยเราสามารถใช้ชีวิตได้ เรามีเวลามากขึ้นเราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วเราก็กดเทรดอันนี้คือแบบ สิ่งที่ว้าวสำหรับคนที่อยากเลือกอาชีพเทรดเดอร์เลยนะแล้วพอคุณเข้ามาแล้วอ่ะผมอยากจะฝากว่าให้ฝึกฝนก่อนแล้วก็รู้จักตัวเองให้เยอะขึ้นด้วยคุณอาจจะเคยเทรดเสียเนาะแต่ การเสียครั้งนั้นน่ะเราก็ยังหายใจได้อยู่หรือเปล่าเราก็ยังมีเงินใช้อยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าอยากให้ มองว่าที่เราแพ้เพราะอะไรเราเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเราได้เรียนรู้แบบนี้ตลอดเราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเลย